ชาวจีนฮ่อหรือจีนยูนาน ชาวจีนยูนนานจากมณฑลยูนนาน ได้เดินทางค้าขายระหว่างจีนตอนใต้กับเมืองต่างๆในรัฐฉานล้านนา และพม่ามีชื่อเรียกในภาษาล้านนาว่าฮ่อ ฮ่อหมายถึงชาวจีนซึ่งอยู่ที่มณฑลทางใต้ของจีน พม่าเรียกจีนภูเขา ชาวจีนที่ส่วนหนึ่งที่อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทยนั้น คนไทยหรือคนล้านนารู้จักกันดีว่าเป็นจีนฮ่อหรือคนฮ่อ ดังนั้นคนจีนมีมาจากภูเขาทางตอนเหนือของประเทศไทย ในปัจจุบันจึงเรียกว่าจีนฮ่อและพม่าเรียกว่าจีนภูเขา ฮ่อจีนยูนานภาษาไทยถิ่นเหนือเรียกว่าจีนยูนาน เป็นการเรียกกลุ่มชนเชื้อสายจีนที่อพยพลงมาจากมณฑลยูนนานประเทศจีน โดยไม่จำแนกว่านับถือศาสนาใด เข้ามาตั้งถิ่นฐานบริเวณพรมแดนระหว่างประเทศไทยพม่าและลาว มีทั้งอาศัยอยู่บนเทือกเขาและในเมือง การแต่งกายของชาวจีนยูนนาน ผู้ชายสวมหมวกกลมๆไม่มีปีกแต่มียอดจุกอยู่ตรงกลางเรียกว่ากะน้าก้วย เสื้อหลายชั้นชิดต้นคอผ่าอกป้ายข้าง หรือผ่าอกกลางเสื้อยาวใต้เอวเล็กน้อย แขนเสื้อกว้างยาวหุ้มข้อมือ นิยมใช้สีดำมากกว่าสีขาวใช้กระดุมผ้า กางเกงขากว้างผู้หญิงไว้ผมมวยแต่งกายคล้ายชาย แต่ผ่าอกป้ายมาทางไหล่ข้างซ้าย ติดกระดุมผ้าใต้รักแร้ใช้ผ้าสีขาวสับด้วยแถบชายผ้าใหญ่สีดำ ในประเทศไทยชาวฮ่อหรือชาวจีนยูนนานมักอาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ลำปางพะเยาและแม่ฮ่องสอน